ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา กรณีนายไพร พัฒโน อดีตนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ 3 สมัย ถูกกล่าวหาว่าดำเนินงานโครงการจัดหาทุนซื้อทองคำปิดองค์พระประจำเมืองหาดใหญ่ หรือพระพุทธมงคลมหาราชเมื่อปี 2547 ค่ะ ซึ่งคดีนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 พิพากษาลงโทษจำคุก 2 ปี โดยไม่รอลงอาญาโดยศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พิพากษาแก้ให้ยกฟ้องในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นะคะ จนมาล่าสุดวันนี้ศาลฎีกาแก้คำพิพากษาจำคุก 9 ปี เนื่องจากศาลเห็นว่าเป็นการกระทำผิดหลายกรรม และได้สั่งริบเงินที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัย 20 ล้านบาทค่ะ
นายไพรถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และมาตรา 157 กรณีโครงการของเทศบาลนครหาดใหญ่ในการจัดหาทุนซื้อทองปิดองค์พระพุทธมงคลมหาราชซึ่งเรื่องนี้ส่งตรงไปยังปปช.นะครับ
ต่อมาปปช.ได้ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนและแจ้งข้อกล่าวหาในไพรกับพวกรวม 28 คนนะคะ ซึ่งร่วมกันจัดหาทุนซื้อทองคำปิดองค์พระ และได้ขอจ่ายขาดเงินสะสมของเทศบาล หรือนำเงินสะสมของเทศบาลนครหาดใหญ่กว่า 20 ล้านบาทไปใช้ในโครงการ โดยไม่มีอำนาจหน้าที่ค่ะ